ผมอย่างที่บอกว่าผมทำลายมือเนาะ
ครับ
แล้วทีนี้ครับลายมือเนี่ยก็คือคนบางทีอยู่ไกลอาจจะมาเจอเราไม่ได้ณเวลานี้แล้วมีเรื่องเดือดร้อนหรือว่าเรื่องในลักษณะที่อยากได้
อือฮึ ครับ อา
อ่าเช่นเงินงานโชคลาภอะไรเงี้ยอยากมีวัตถุมงคลหรือมีเครื่องรางหรือมีพลังงานด้านนั้นๆที่ออกมาแสดงในลักษณะที่เป็นฝ่ามือหรือลายเส้นนั้นๆ
ครับ อ๋อ
จะมาเขียนในนี้ผมก็จะเป็นคนร่างว่าคุณผู้ชมครับอยากได้เรื่องอะไรเช่นอยากสามเรื่องเงินงานโชคลาภผมก็จะเขียนในนี้เลยและก็เดี๋ยวจะเขียนชื่อวันเดือนปีเกิด
อ๋อ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น อยากมีเงิน
เงิน
มีการงานที่ดี
มีงาน
มีคู่ครองที่ดี
ถูกต้องอ่ะสามเรื่อง
หมอเกทก็จะเขียนลงไปในแผ่นยันนี้เลย
ลายมือที่เป็นในลักษณะเสริมเรื่องนั้นสามเรื่องแล้วทีนี้ลายมือนี้ครับก็จะไม่ได้ลบไปไหนจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงตามที่ลายมือจริงๆเราเปลี่ยน
อา
อ่าเขาก็จะเสริมอยู่อย่างนั้นอ่ะกับตัวเราเพราะในนี้ครับทำพิธีนั้นสองวาระ
สองวาระเหรอครับ?
วาระแรกเนี่ยจะเป็นเทวาภิเษกก็เป็นสายพราหมณ์ที่มีชื่อเสียง
อ๋อ
สำเร็จไปแล้วเพราะว่าในนี้ครับจะมีองค์พ่อพระพิฆเนศอยู่ด้วยแล้วก็เลยเชิญพราหมณ์ในสายตรง
อาใช่ ครับ
นะครับจะได้มีพลังงานองค์เทพสถิตอยู่และอีกอย่างหนึ่งแล้วก็มาวาระที่สอง
อา ครับอืม
ก็เป็นพุทธาภิเษก
ครับ
อธิษฐานจิตโดยหลวงปู่รามที่เป็นครูบาอาจารย์ผมเนาะที่ที่ท่านเก่งมากๆแล้วก็ในนี้ก็จะเป็นพลังงานจะเกี่ยวกับเรื่องหนุนดวงชะตาอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อกี้ผมบอกท่านว่าอยากจะให้แผ่นยันนี้ครับเอาไว้ช่วยส่งเสริมให้ดวงชะตาเนี่ยไม่ตกด้วยอันนี้คือเบสเลย
ครับ อืม อ๋อ อื
ใช่แล้วก็พอเขียนชื่อไว้เนี่ยท่านก็ดวงเราไปอยู่ในนี้แล้วไง
ม ๆ ๆ ๆ พลิกร้ายกลายเป็นดีจริง
ถูกต้อง
ๆ แล้วอย่างที่ศาสตร์ลายมือเนี่ย ถ้าเราเชื่อนะครับว่าลายมือคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ
เปลี่ยนทุกๆสามเดือน
ทุก ๆสาม เดือนแต่ว่าถ้ามีแผ่นยันต์เนี่ยลายมือถูกกำหนดตายตัวไว้แล้ว
ถูก ใช่บางท่านก็บอกว่าเป็นลายมือที่เป็นพระโพธิสัตว์
อา
อ่าเราก็เหมือนเราเหมือนมีเครื่องรางที่มีลายมือพระโพธิสัตว์ก็คือเป็นลายมือที่แบบสุดยอดอยู่แล้ว
อา
ทุกๆเรื่องเอาไว้ในนี้แล้วพลังงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นคาถาอาคมวิชานะฮะตามความเชื่อคุณผู้ชมเราก็เอามาไว้ใกล้ตัวเพราะว่าที่ร้านผมอะครับองค์ประธานในการที่เชิญมาเสกลายมือทุกๆครั้งอะนะ
ครับ ครับ
ผมจะเชิญองค์พ่อพระพิฆเนศแล้วองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณที่เป็นครูบาอาจารย์
โอ้ย ครับ ครับ
เนี่ยก็เอามาประกบคู่
อา
แล้วยันรอบตัวนี้เขาเรียกว่าอุอากาสะคือเป็นยันมหาเศรษฐี
โอ้
รอบลายมือด้วยเพราะนั้นก็ชื่อวันเดือนปีเกิดเราได้ไปอยู่ในสิ่งที่เราต้องการเงินงานโชคลาภพลังงานองค์เทพก็จะคุ้มครองเราและเราก็ต้องเอามาไว้ใกล้ตัว
ครับ อ๋อ ผมใช้คำว่าเป็นพลังงานที่ดีแล้วกัน
เป็นพลังงานที่ดีใช่ครับ
ถูกไหม นะฮะ แล้วก็ตามความเชื่อคือถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราพกแผ่นยันต์เนี้ยติดตัวเอาไว้ แน่นอนแหละว่าถ้าเราคิดอยู่เสมอว่าเอ้ยในนี้มีสิ่งดีๆ เกี่ยวกับตัวเรา เพราะฉะนั้นมันเป็นการเสริมกำลังใจเราเพิ่มขึ้นไปอีก
ใช่ เวลาเราสร้างร่วมสร้างพระประธาน
อาๆ
แล้วเราต้องเขียนชื่อเอาไว้ใต้ฐานพระ
ถูก ครับ
นั่นแหละคล้ายกัน
เหมือนกัน
อันเนี้ยเหมือนเราเนี่ยแล้วก็ให้หลวงปู่ท่านทำพิธีพราหมณ์และพิธีพุทธครูบาอาจารย์ประสิทธิได้ทั้งองค์เทพด้วย
ครับ ครับ ทีนี้หลายคนเกิดข้อสงสัย
กับ กับ
ถ้าเช่าบูชาไปแล้วเนี่ย เราจะพกติดตัวไว้ได้ยังไงบ้าง ไว้ในกระเป๋าสะพายได้ไหม หรือไว้ในหลังเคสโทรศัพท์ได้ไหม หรือไง
ส่วนใหญ่ณตอนนี้ครับพี่จริงๆที่ดีไซน์ออกมาเลยเพราะว่าอยากให้ติดตัวอยากให้ติดตัวแล้วพอติดตัวแล้วเนี่ยครับส่วนใหญ่ตอนนี้จะมีโทรศัพท์และโทรศัพท์เป็นอะไรก็ได้ณเวลาเนี้ยได้เงินได้งานถูกไหมอะไรก็อยู่ที่โทรศัพท์เสมอเรายิง
ฮะ อ๋อ ถูก
ad Facebook เราทำอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือตัวเงินของเราและอยู่ใกล้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่ะใช่
ถูกไหมตื่นมาก่อนนอนหลับใส่เลยครับ
ถูก เอาใส่เข้าไปในหลังเคสได้เลย
ใส่ในหลังเคสโทรศัพท์ได้เลยครับและให้อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดเพราะฉะนั้นอะไรที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดมากกว่าแฟนเรานะตอนนี้ก็คือโทรศัพท์สวยงามไหมถ้ามองในแง่เฮงไม่เฮงยังไม่รู้นะความดีไซน์
โทรศัพท์ อ่า อ่า
สวยงามอันนี้เราโทรไว้เป็นฝ่ามือแล้วก็มีองค์เทพคุ้มครองตัวเราเสมอแต่มีอย่างหนึ่งก็คือว่าสมมติถ้าเกิดพี่นัทจะบูชาให้แฟนอะ
ครับ
ต้องแยกกันเพราะว่าชื่อแฟนก็แฟน
ของใครของมัน
ถูกถูกเพราะอันนี้คือยันฝ่ามือเศรษฐีเฉพาะบุคคลอ่าอย่างนี้
อืมทีนี้ในกล่องครับหมอเกทโทษนะมีพระพิฆเนศด้วย
อ่า ได้ครับ
พระพิฆเนศคือ
ในกล่องนี้นะครับ
อ่า
ผมอ่ะก็จะให้อย่างนี้เลยในเซตนะครับไม่ใช่ให้แค่ยันจะมีแผ่นยันดวงเศรษฐีเมื่อกี้เนาะฝ่ามือเศรษฐีเมื่อกี้หนึ่งชิ้น
นี่ ครับอ่าผมถือให้
นะครับอ่าและมีองค์พ่อพระพิฆเนศที่ผ่านพิธีทั้งพุทธนะพุทธาภิเษกและเทวาภิเษกองค์เทพโดยที่พราหมณ์วาระแรกที่บอกถูกต้อง
นี่ โอ้ย ครับ ครับ ทั้งพุทธทั้งพราหมณ์นะอ่า
เอาไว้ให้ติดตัวด้วยไปบูชาอะไรก็ได้
อันนี้ปางประธานพรไหมฮะ
ใช่เป็นปางประธานพร
โอ้โหอ่านี่อ่าผมถือไว้ให้
อันนี้และก็ที่สำคัญบารมีหลวงปู่รามเนี่ยท่านเนี่ยดังเรื่องสายสิญจน์ก็คืออันเนี้ยเสกไปแล้ว
อ่า
เอาให้ไปด้วยเกี่ยวกับเรื่องของเงินงานไปผูกไว้ติดตัวได้เลยเนี่ยนะครับในเซ็ตก็จะมีทั้งหมดสามอย่างนี้ให้ครบถ้วนไปเลย
อืม นี่ ครบถ้วนเลยนะ
เป็นสายองค์เทพแล้วก็เป็นแบบเสกวาระต่างๆครบถ้วนอยู่ใน
อ่า
box set แบบนี้
โอ้นี่สวยงามเลยนะ
ใช่ครับอันนี้คือของแท้ของจริงที่ผ่านพุทธาภิเษกทั้งสองวาระ
ครับ
นะครับนี่ก็จะเป็น box set แบบนี้
ใครที่อยากจะสนใจสั่งจองแผ่นยันฝ่ามือมหาเศรษฐีรุ่นโคตรรวย
ครับ
หมอเกทสั่งจองได้ทางไหนครับ
เพจนะครับสักลายมือเศรษฐีหมอเกทนะครับช่องทางที่หนึ่งอันที่สองคือ
ครับ
ไลน์ แอดนะครับก็ at sign นะครับ D E V A นะครับ at sign D E V A หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์
ครับ
เก้า แปด ห้า หก สี่ เก้า หก หก หกหรือช่องทางที่เห็นแล้วไม่ทันก็คือข้างหน้านี้เลย
ขึ้นอยู่ตรงนี้นะ